EP 9 ตอนจบ โอ้ยนางร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด หม่อมฉันเจ็บเพคะข้าอุตส่าห์วางแผนเพื่อให้ได้แต่งงานกับเจ้ามีหรือข้าจะยอมหย่ากับเจ้าง่ายๆเขาไม่ยอมปล่อยมือจากศีรษะนางท่านหมายความว่าอย่างไง เจ้าคิดว่าข้าอยากจะช่วยชีวิตพ่อของเจ้าจากเสือร้ายจริงๆหรือ เขาแค่นเสียงอย่างดูถูก ทั้งหมดเป็นแผนที่ข้าวางเอาไว้ต่างหากเสือที่ทำร้ายพ่อเจ้าข้าเป็นคนปล่อยออกไปเองธนูที่ยิงออกไปก็ล้วนเป็นฝีมือทหารทั้งนั้นข้าก็แค่ยืนถือคันธนูทำท่าให้ดูน่าเกรงขามเพียงเท่านี้เสด็จพ่อโง่ๆของเจ้าก็เชื่อเสียสนิทใจว่าข้าได้ช่วยชีวิตพระองค์เอาไว้แล้วยกเจ้าให้กับข้า ท่านทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพื่อครอบครองเจ้าและแผ่นดินของเจ้าอย่างไรเล่าองค์ชายอดามีเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเหี้ยมเกรียมเขาต้องการจะแผ่ขยายอาณาเขตออกไปให้ได้มากที่สุดพยายามใช้กองทัพสู้รบแย่งพื้นที่แนวชายแดนแคว้นศักยบุรีอยู่หลายครั้งหลายคราก็ไม่สามารถรบชนะได้ ดังนั้นเขาจึงส่งสายลับไปสืบข้อมูลที่วังหลวงแล้วกลับบังเอิญได้ทราบว่าธิดาของเจ้าหลวงงดงามยิ่งกว่านางฟ้า อีกทั้งยังมีกลิ่นกายหอมรันจวนดังนั้นเขาจึงผิดแผนการขึ้นมาใหม่ไม่ต้องสู้รบแต่ได้ครอบครองทั้งสาวงามและแผ่นดิน ชั่วช้าที่สุดนางตวาดออกมาด้วยความเจ็บแค้น เพี้ยเขาตบนางจนหน้าหันไปอีกด้านผมของนางถูกกระชากจนชาหนึบไปทั้งศีรษะแก้มขึ้นรอยแดงเป็นริ้วฝ่ามือที่มุมปากมีเลือดไหลซึมออกมาสตรีแพทยาอย่างเจ้ากล้าด่าข้าหรือน้ำเสียงเขาเฉียบเย็นดวงตาเต็มไปด้วยไฟโทสะ ในเมื่อข้าลงทุนลงแรงไปมากเพียงนี้แล้ว ข้าก็จะย่ำยีเจ้าให้สาสมกับที่เจ้าพาชายชู้มาเหยียบย่ำศักดิ์ของข้าสิ้นคำเขาก็ลากนางไปที่เตียงแล้วเหวี่ยงลงกับเตียงอย่างรุนแรงตุบโอ้ยองค์หญิงเกตมณีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่าทำอะไรหม่อมฉันเลยเพคะปล่อยหม่อมฉันเถอะฮือฮือนางรีบกระทดตัวหนีร่างสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ปล่อยให้เจ้าไปเสวยสุขกับชายชู้งั้นหรือฝันไปเถอะสิ้นคำ เขาก็กระชากนางอย่างแรงให้นางอยู่ใต้ร่างเขาแววตาเต็มไปด้วยความหื่นกระหายราวกับสัตว์ร้าย จากนั้นก็ฉีกถึงอาภรณ์ของนางออกแควกกรีดไม่น่าออกไปอย่าอึกกนางทั้งร้องทั้งดิ้นสุดท้ายก็ถูกเขาบดจูบอย่างรุนแรงไร้เรี่ยวแรงขัดขืน นางรู้สึกเจ็บปวดไร้ความสุขซ่านน้ำตาไหลรินออกมาอย่างร้าวรานภาพการถูกข่มขืนซ้อนทับกับภาพฝันร้ายที่นางฝันเห็นซ้ำๆดวงจิตของนางคล้ายจะดับสลายหลุดลอยในขณะที่บุรุษป่าเถื่อนกำลังตักตวงความสุขจากกายนางอย่างหนักหน่วงและรุนแรงก่อนที่สติของนางจะดับลงหวังแค่เพียงว่า ท่านแม่ทัพยมราชจะหนีไปให้ไกลใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขอีกด้านหนึ่งแม่ทัพยมราชหลบหนีมาจนถึงที่ตั้งค่ายของตนแล้วสั่งเรียกรวมพลทันทีทุกคนจงฟังบัดนี้ข้าขอสละตำแหน่งแม่ทัพสิ้นคำประกาศทหารทุกคนในค่ายต่างพากันตกตะลึงรีบเอ่ยปากถามกันอื้ออึงว่า ท่านแม่ทัพล้อพวกเราเล่นใช่หรือไม่หากกองทัพปราศจากแม่ทัพยมราชเท่ากับพยัคฆ์ไร้หัวหน้าศึกไม่มีท่านแม่ทัพยมราชเป็นผู้นำไหนเลยพวกเราจะชนะศึกรองแม่ทัพอินที่ร่วมขบวนส่งเจ้าสาวมาด้วยกันร้องถามเสียงดังลั่นว่าท่านแม่ทัพเกิดอะไรขึ้นเหตุใดท่านจึงสละตำแหน่ง ข้ารักองค์หญิงเกตมณีและจะไปชิงตัวนางกลับมาแม่ทัพยมราชประกาศก้องความรักของเขาจะไม่เป็นความลับต่อไปอีกแล้วเหล่าทหารต่างพากันอ้างปากค้างไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนว่าทั้งสองแอบชอบพอกันตั้งแต่เมื่อไรรองแม่ทัพอินรีบทักท้วงทันที ท่านแม่ทัพขอท่านโปรดจงใคร่ครวญให้ดีก่อนเถิด หากท่านทำเช่นนี้ก็เท่ากับดับอนาคตตัวเอง อีกทั้งยังจะทำให้ท่านถูกกุดหัวเอาได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของข้าไม่เกี่ยวกับพวกท่านแม่ทัพยมราชดึงเอามีดสัญลักษณ์ประจำตัวแม่ทัพออกมาแล้วมอบให้กับนายอิน รบกวนท่านส่งคืนเจ้าหลวงแทนข้าด้วยนับจากนี้ไปข้าเป็นเพียงบุรุษผู้หนึ่งที่จะทำเพื่อสตรีที่ตนรัก ท่านแม่ทัพเหล่าทหารสีหน้าราวกับจะร้องให้แม่ทัพที่ทั้งเก่งทั้งมีเมตตาต่อลูกน้องหายากยิ่งร้อยปีจะมีสักคนช่างน่าเสียดายนัก พวกเราจะไม่ทิ้งท่านทหารนายหนึ่งประกาศขึ้นอีกหลายคนก็ร้องขึ้นต่อๆกันว่าเราจะช่วยท่านแม่ทัพชิงองค์หญิงคืนเราจะร่วมเป็นร่วมตายกับท่านแม่ทัพ ทำเอาแม่ทัพยมราชถึงกับน้ำตาคลอขึ้นมาน้ำใจของเหล่าพี่น้องทุกคนข้าขอรับไว้แต่พวกท่านอย่าลืมว่าพ่อแม่ลูกเมียของพวกท่านยังคอยอยู่ที่กรุงสักยบุรีอย่าได้เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เลยทหารนายหนึ่งก้าวขึ้นมา หากแม่ทัพเอ่ยเช่นนั้นข้าก็ไปได้เพราะข้าไร้ญาติขาดมิตร ชีวิตของข้าท่านเป็นคนชุบขึ้นมาข้ายินดีช่วยท่านจนตัวตายแม่ทัพยมราชมองหน้านายทหารผู้นั้นชัดๆก็จำได้ว่าคนผู้นั้นเคยป่วยเป็นโรคเรื้อนถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านบังเอิญเขาไปพบเข้าจวนเจียนจะสิ้นลมที่กลางป่าจึงนำกลับมารักษาที่ค่ายทหารได้ขอบใจเจ้ามาก จากนั้นทหารแต่ละคนที่ไม่มีใครให้อาวรณ์ก็เสนอตัวเข้าร่วมกองทัพชิงตัวองค์หญิงเกตมณีข้าด้วยข้าอีกคนตะวันแผ่แสงแรงกล้าเงากำแพงเมืองสีดำทอดตัวลงเบื้องล่างหน้าประตูนอกเมืองนั้นทหารสองกองทัพกำลังเผชิญหน้ากันแม่ทัพยมราชนำขบวนทัพยืนอย่างองอาจอยู่เบื้องหน้าทหาร20นายที่พร้อมจะสู้ตายไปพร้อมกับเขา เจ้าชายชั่วลักลอบเป็นชู้กับเมียผู้อื่นแล้วยังคิดจะแย่งตัวเมียข้าไปอีกหรือวันนี้เจ้าไม่ได้ตายดีแน่องค์ชายอามีนั่งอยู่บนช้างพร้อมกับองค์หญิงเกตมณีชี้นิ้วไปที่แม่ทัพยมราชเอ่ยอย่างหยามเกียรติพวกเรารักกันคืนตัวนางมาให้ข้าเสียเถอะ แม่ทัพยมราชต่อรองอย่างอดทนอดกลั้นเพราะองค์หญิงเกตมณีอยู่ในมือของพวกมันเกรงว่านางจะได้รับอันตรายฮ่าฮ่าเจ้าช่างไม่อายปากริอาจมาต่อรองกับข้าเจ้าดูทหารของเจ้าสิมีแค่หยิบมือเดียวมีหรือจะสู้ทหารนับร้อยของข้าได้ องค์ชายอดามีหัวเราะอย่างสะใจใครแพ้ใครชนะไม่รบเขาก็ดูออก ข้าคนเดียวก็รับมือทหารได้นับร้อยส่งตัวองค์หญิงเกตมณีคืนมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่แม่ทัพยมราชตวาดออกมาอย่างเดือดดาลรักกันมากนักหรือองค์ชายอดามีเหยียดยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ยิ่งพวกเจ้ารักกันมากเท่าใดข้าก็จะย่ำยีนางมากเท่านั้น เขาใช้มีดจี้ที่ลำคอนางไว้ ส่วนอีกมือก็ลูบไล้เนื้อตัวนางอย่างหยาบโลน เมื่อข้าเบื่อแล้วก็จะโยนให้พวกทหารเหลือเดนทำให้นางเป็นเยี่ยงนางโสเพณีองค์หญิงเกตมณีร้องให้ไม่มีเสียงน้ำตาไหลพราก ท่านแม่ทัพจงกลับไปเสียอย่าได้เสี่ยงชีวิตเพื่อสตรีต้องมลทินเช่นข้าเลย สิ้นคำ นางก็จับมีดในมือขององค์ชายอดามีกรีดลงบนลำคอของตนอย่างไม่ลังเลเฉือดอะองค์ชายอดามีไม่คิดว่านางจะฆ่าตัวตายรีบผลักร่างสิ้นลมหายใจลงจากหลังช้างท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของทุกคนองค์หญิงแม่ทัพยมราชตะโกนลั่นด้วยความตื่นตระหนกดวงตาเบิกโพลงเขารีบพุ่งเข้าไปรับร่างนางไว้ในอ้อมแขน ทำไมเจ้าต้องทิ้งข้าไปทำไมไม่รอข้าเขากรีดร้องโหยหวนราวกับสัตว์ร้ายน้ำตาที่ไม่เคยไหลมา20 กว่าปีบัดนี้หลั่งรินจนแทบเป็นสายเลือดองค์ชายอดามีจึงฉวยโอกาสตอนที่แม่ทัพยมราชเศร้ากกสั่งทหารทุกนายเข้าโจมตี ฆ่ามันให้หมดยากเคร่งฉึบฉับ เหล่าทหารทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดแม่ทัพยมราชกระซิบกับร่างไร้วิญญาณว่านี่แค้นครั้งนี้ข้าจะสะสางให้เจ้าเองจากนั้นเขาก็ยืนขึ้นเผชิญหน้ากับทหารนับร้อยกำดาบแน่นด้วยความเครียดแค้นใครที่ทำให้เลือดของนางหลั่งไหลมันผู้นั้นก็ยังหวังจะได้เห็นแสงตะวันในวันพรุ่งเลย เอ่ยจบแม่ทัพยมราชาก็ถือดาบตวัดกวัดแกว่งฆ่าฟันทหารศัตรูเพียงแค่เขาคนเดียวก็สามารถสังหารทหารได้นับร้อยแต่กองกำลังที่สนับสนุนเขามีอยู่น้อยนิดเมื่อตะวันลาลับขอบฟ้าทหารเพียงแค่หยิบมือของเขาก็ตายจนสิ้น ส่วนทหารขององค์ชายอดามีต่างหลั่งไหลเข้าโจมตีเขาไม่ขาดสายเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล และสุดท้ายก็จบชีวิตลงด้วยการถูกรุมแทงด้วยทวนพร้อมกันกว่า10 ลำ ฉึก แม่ทัพยมราชทรุดลงเลือดไหลนองแผ่นดินจนยากจะแยกว่าเลือดตนหรือเลือดศัตรู ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดลอยเสียงหนึ่งดังก้องในหัว ท่านอยู่ในยมโลกมานับแสนโกฏิไร้หัวใจไปนานแล้ว มีหรือจะเข้าใจความคับข้องใจที่เกิดขึ้นกับข้าเมื่อเขามีใจให้สตรีความรักนั้นก็ทำให้เขาเจ็บราวยิ่งกว่าการสิ้นลมหายใจ หลังสงครามสิ้นสุดองค์ชายอดามีก็ใช้ข้ออ้างว่า องค์หญิงเกตมณีลักลอบเป็นชู้กับแม่ทัพยมราช ในการเปิดศึกชิงเมืองกับสักยบุรี ฝ่ายกรุงสักยบุรีเมื่อไม่มีแม่ทัพยมราชนำทัพเหล่าทหารก็พ่ายแพ้เสียเอกราชให้กับกรุงอลงกรณ์ภายในเวลาไม่ถึงเดือนประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้าทุกคนต่างก็สาปแช่งองค์หญิงเกตมณีว่าเป็นสตรีชั่วช้าคบชู้สู่ชายแพทยดุจนางกากี คำสาปแช่งนั้นทำให้นางกากีหวนคืนสู่นรกอีกครั้ง ครั้งนี้นางมีความทรงจำของชาติภพที่เพิ่งจากมา นางเดินตามยมทูตสองตนมาจนถึงประตูทางเข้านรกและเห็นบุรุษรูปร่างสูงใหญ่สง่าโดดเด่นดวงตาคมดุนั้นกำลังมองจ้องนางเช่นกัน องค์หญิง เสียงเรียกนั้นทำให้หัวใจของกากีชุ่มฉ่ำนางรีบวิ่งโผเข้าสู่อ้อมกอดเขา ท่านแม่ทัพ ยมบาลกอดนางไว้แน่นความรักในโลกมนุษย์ไม่สมหวัง เมื่อล่วงลับดับขันลงมาแรงแห่งปรารถนานั้นผูกจิตให้คะนึงหานางไม่เสื่อมคลาย ยมทูตซ้ายขวามองหน้ากันไปมาตามกฎนรกแล้วพวกเขาจะต้องนำวิญญาณกากีเข้าสู่แดนนรกตามกำหนดเวลาเพื่อลงทัณฑ์ตามกรรมที่ก่อไว้ ยมทูตซ้ายกระซิบเพื่อน ท่านยมบาลคงยังตัดใจจากนางไม่ได้ ยมทูตขวากระซิบตอบ น่าเห็นใจท่านยมบาลนะจะมีความรักเหมือนมนุษย์กับเขาสักหนแต่กลับมีอุปสรรคมากมาย ยมทูตซ้ายเอ่ยเสียงเศร้า นั่นสิมิหนำซ้ำท่านยมบาลเองก็มิอาจเลี่ยงชะตาชีวิตของตนได้ ดวงเกิดของท่านเป็นเทพเจ้าสงครามชะตาลิขิตให้ต้องฆ่าทำลายชีวิตผู้คน แล้วต้องกลับมาชดใช้กรรมทำหน้าที่เป็นยมบาลอยู่ใต้พิภพนับหมื่นนับแสนกับแสนกัน ยมทูตขวาเหมือนจะคิดอะไรได้บางอย่างจึงดึงเพื่อนยมทูตถอยห่างออกมา ข้าว่าพวกเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่า ท่านยมบาลอยู่ในแดนยมโลกอ้างว้างมานานแล้วปล่อยให้ท่านได้มีน้ำทิพย์ชโลมใจบ้างเถิด ยมทูตซ้ายสีหน้าหวาดกลัวขึ้นมาทันใด ทำเช่นนี้เท่ากับผิดกฎนรกหากสวรรค์ล่วงรู้เข้ามีหวัง ยมทูตขวาไม่รอให้อีกฝ่ายเอ่ยจบพูดแทรกขึ้นว่า เจ้าไม่พูดข้าไม่พูดก็ไม่มีใครล่วงรู้ เหมือนกับที่พวกเราแอบหนีไปเที่ยวตอนที่ท่านยมบาลไปเกิดในโลกมนุษย์ไง ยมทูตซ้ายพยักหน้าเห็นด้วยจริงด้วยสิ้นคำยมทูตทั้งสองก็หายแวบไปปล่อยให้ยมบาลและนางกากีอยู่ด้วยกันตามลำพังไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติข้าก็มิได้เต็มใจเป็นหญิงชั่วเลยนางกากีเอ่ยอย่างขมขื่น ยมบาลเชยคางนางขึ้นแล้วสบตาพลางเอ่ยว่า ข้ารู้ข้าเข้าใจถึงความขับข้องใจของเจ้าแล้วแล้วท่านรู้หรือไม่ว่าท่านคือบุรุษเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจข้าแม้ว่านางจะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ไม่มีบุรุษใดเลยที่จะรักนางและทำเพื่อนางได้อย่างท่านยมบาล ด้วยเหตุนี้นางจึงรักเขาอย่างสุดหัวใจข้าท่านยมบาลลังเลไม่แน่ใจเขาไม่รู้ว่าหัวใจนางรักเขาจริงๆหรือไม่รู้เพียงแค่ว่าตนรักนางจนมิอาจถอนตัวถอนใจได้แล้วนางไม่รอฟังคำตอบจากเขาเขย่งปลายเท้าแล้วตวัดแขนคล้องคอโน้มใบหน้าหล่อคมเข้มลงมาประทับริมฝีปากลง เมื่อนางค่อยๆไล้ริมฝีปากอย่างอ่อนหวานเขาตอบสนองนางอย่างเร่าร้อนเป็นฝ่ายบทจูบอย่างลึกล้ำให้สมกับความรักที่อัดแน่นในใจ นางครางในลำคอรู้สึกวาบหวามขณะที่เผยอริมฝีปากรับการจูบอย่างดูดดื่มเขาเลื่อนมือมาประคองท้ายทอยของนางด้วยแรงอารมณ์ อีกมือก็โอบกอดนางเอาไว้แน่น ข้ารักท่านนางกากีเอี่ยปนหอบหายใจมองเขาด้วยสายตาหยาดเยิ้มเขารีบช้อนนางขึ้นมาอุ้มเราไปนรกกันเถอะนางกากีถึงกับหน้างอที่เขาไม่ตอบรับรักนางแต่กลับชวนนางไปนรกจึงเอ่ยตัดพ้อขึ้นว่า ท่านมันคนไร้หัวใจข้ารักท่านมากมายเพียงนั้นท่านยังจะลงทัณฑ์จับข้าไปปีนต้นงิ้วผลักลงทะเลน้ำกรด ยมบาลยิ้มกรุ้มกริ่ม ทัณฑ์นรกเหล่านั้นสำหรับสัตว์นรกทั่วไปแต่เจ้าพิเศษกว่าใครๆวิธีการลงทัณฑ์ย่อมไม่เหมือนที่กล่าวมาท่านจะลงทัณฑ์ข้าอย่างไรเจ้ากะเขาก้มลงกระซิบใช้หอกของข้าแทงเจ้าลมร้อนที่เป่ารถที่ซอกคอทำเอากากีถึงกับขนลุกขึ้นเป็นเกลียวแววตานางกลับมาเยิ้มหวานอีกครั้ง งั้นจะช้าอยู่ใยข้าอยากให้ท่านลงทัณฑ์ใจจะขาดแล้วเจ้ากะนางเอ่ยพลางลูบไล้แผลงอกแกร่งยมบาลไม่ตอบแต่กลับใช้อิทธิฤทธิ์พานางหายเข้าไปยังห้องนอนของตนจากนั้นก็จัดการลงทัณฑ์นางงอให้สาสมกับที่นางยั่วยวนให้เขารักให้เขาหลงอย่างหัวปักหัวปำนับตั้งแต่นั้นมายมบาลกับนางกากีก็อยู่ด้วยกันเฉกเช่นสามีภรรยา เพื่อปิดบังความลับนี้เอาไว้ยมบาลได้ใช้อิทธิฤทธิ์เสกหุ่นดินขึ้นมารับโทษทัณฑ์โดยการปีนนต้นงิ้วแทนนางกากีส่วนยมทูตทั้งสองก็จดบันทึกการชดใช้กรรมตามสิ่งที่เห็นมิได้แพร่งพรายความลับนี้ให้สวรรค์รับทราบจนกระทั่งกาลเวลาผ่านพ้นนับพันปีวันที่ยมบาลขึ้นไปประชุมบนแดนสวรรค์ นางกากีจึงออกมาเดินเล่นในนรกแดนต่างๆแล้วบังเอิญเห็นยมทูตทั้งสองนางกำลังจะเข้าไปทักแต่คำพูดของพวกเขาทำให้นางต้องรีบหลบเข้าไปในซอกหินเพื่อแอบฟังยมทูตขวามองสมุดบันทึกการจดใช้กรรมอย่างเคร่งเครียด อีก7 วันนางกากีก็จะชดใช้กรรมหมดแล้ว เราจะต้องรายงานให้ท่านยมบาลทราบเพื่อส่งนางกลับขึ้นสวรรค์ยมทูตซ้ายเอ่ยเสียงเศร้าช่วงเวลาแห่งความสุขของท่านยมบาลจะสิ้นสุดลงแล้วสินะช่างน่าสงสารท่านยมบาลจริงๆยมทูตขวาถอนหายใจออกมา ชะตากรรมกำหนดให้โดดเดี่ยวใต้พสุธาอย่างไรก็หลีกหนีไม่พ้น แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาท่านยมบาลรักนางมากแค่ไหน พวกเราต่างก็เห็นหากนางกากีจากไปท่านยมของเราไม่ใช่แค่โดดเดี่ยวอ้างว้างแต่จะทุกข์ทรมานเจ็บร้าวเจียนตายนางกากีจะอยู่ที่นรกไม่ได้เดิมทีนางก็เป็นเทพธิดาอยู่บนสวงสวรรค์อย่างไรเสียเมื่อนางชดใช้กรรมหมดแล้วองค์อินก็ต้องมีบัญชาเรียกนางให้กลับไปแน่นอน ท่านยมบาลของเราช่างน่าสงสารนักหากเป็นไปได้ข้าอยากให้ท่านยมไร้ใจไร้ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนจะดีเสียกว่าจะได้ไม่เจ็บปวดทรมานเช่นนี้เอาน่าอย่างน้อยในช่วง 1,000 ปีที่ผ่านมานี้ท่านยมก็มีความสุขไม่น้อยนางกากีได้ฟังเช่นนั้นในหัวอึงอนไปหมด แม้ยมทูตสองตนจะเดินจากไปนานแล้วแต่นางก็ยังคงยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจช่วงเวลาแห่งความสุขช่างผ่านไปเร็วจริงๆอีกไม่กี่วันนางจะต้องจากบุรุษที่รักยิ่งไปแล้วหรือหากนางกลับขึ้นไปบนสวรรค์ชะตาชีวิตนางก็หนีไม่พ้นสวรรค์กำหนดไม่มีเทพองค์ใดรักนางจริงหวังแค่เพียงเชยชมในเรือนร่างเมื่อไม่สมปรารถนาสุดท้ายก็คงโยนความผิดมาที่นาง แล้วถูกลงโทษให้เวียนว่ายเกิดตายในแดนมนุษย์อย่างทุกข์ทมไม่ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดกำหนดชะตาชีวิตของข้าอีกแล้วนางกากีพึมพำกับตนเองขณะที่เดินออกมาจากที่ซ่อนตัวในหัวของนางเต็มไปด้วยความคิดสับสนจนกระทั่ง นางเดินมาถึงที่ริมแม่น้ำลืมชาติความคิดหนึ่งก็สว่างวาบขึ้น หากไม่อยากกลับแดนสวรรค์ก็ต้องลงไปเกิดใหม่ในโลกมนุษย์แล้วสร้างกรรมชั่วให้มากเข้าไว้เท่านี้นางก็สามารถอยู่กับท่านยมบาลในนรกได้ตลอดไปแล้วด้วยเหตุนี้นางจึงกระโดดลงแม่น้ำลืมชาติอย่างไม่ลังเลแล้วไปเกิดเป็นเกสรา วาบแสงสว่างเจิดจ้าปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความทรงจำในอดีตทุกภพทุกชาติหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเกสราทำให้เธอรู้ว่าแท้จริงแล้วตนคือกากี เจ้าจำทุกอย่างได้แล้วใช่หรือไม่เสียงทุ้มดึงสตินางให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้งนางเงยหน้าขึ้นมองสบตาเขาเนิ่นนานก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ข้าจำได้หมดแล้วจำได้แม้กระทั่งว่าข้ารักท่านมากแค่ไหนคำรักของนางไม่ว่าจะเอ่ยกี่ครั้งก็สั่นคลอนหัวใจของท่านยมบาลได้ทุกคราดวงตาที่เคยแข็งกร้าวอ่อนโยนลึกซึ้งนั่นเป็นเรื่องที่ข้าไม่อยากให้เจ้าจำได้มากที่สุดเขาเอ่ยเสียงเศร้าพร้อมกับปลดโซ่ศิลาออกจากกายนาง ใครเล่าจะลืมรักแท้ของตนได้ไม่ว่าเกิดกี่ภพกี่ชาตินางก็ไม่เคยพบบุรุษที่มอบรักแท้ให้นางนอกจากท่านยมบาลด้วยเหตุนี้นางจึงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้อยู่กับเขาในยมโลกไม่ยอมกลับขึ้นไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์ยมบาลทอดถอนลมหายใจ อยู่ที่นี่มีแต่ความมืดมนไร้เดือนไร้ตะวันเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องน่าเวทนาของสัตว์นรก เจ้าจงชดใช้กรรมแล้วรีบกลับไปเสพสุขบนสวรรค์เสียเถิดที่ใดมีท่านข้าก็จะอยู่ที่นั่นกากีโผเข้ากอดยมบาลเรือนร่างกำยำสูงใหญ่ดุจหินผาให้ความรู้สึกทั้งปลอดภัยและอบอุ่นไม่เสื่อมคลายแต่การที่เจ้าหนีขึ้นไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วล่อลวงบุรุษให้คบชู้เช่นนั้นมันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมให้กับตัวเจ้าเอง ท่านหึงข้าหรือ กากีเอ่ยยั่วเย้าไล้มือไปตามแผงอกแกร่งยมบาลถึงกับพูดติดอ่างข้าไม่อยากให้เจ้ากลายเป็นสัตว์นรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนางยิ้มพรายพลางยื่นหน้าเข้าไปใกล้เขามากขึ้น เช่นนั้นก็ดีข้าจะได้อยู่นรกกับท่านตลอดไปเจ้าอยู่กับข้าตลอดไปไม่ได้เมื่อเจ้าชดใช้กรรมหมดก็ต้องกลับขึ้นไปบนสวรรค์ ยมบาลเอ่ยเสียงเศร้าหน้าที่ของยมบาลหนักอึ้งเพียงแค่เขาแอบไม่ลงทันนางก็อาจจะทำให้เขาถูกลดตำแหน่งและหากถูกจับได้ว่ามีใจให้นางกากีจนอยากเหนี่ยวรั้งนางไว้กับตนเขาก็จะกลายเป็นสัตว์นรกไม่มีอำนาจและฤทธิ์ใดปกป้องนางได้อีก ขอเพียงแค่เราสองรักกันข้าก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน นางจะยอมเป็นสตรีแพทยาให้ทั่วทั้งสามภพกล่าวขานแต่ไม่ยอมให้มนทินนี้แต่ต้องตัวท่านยมบาล โดยการที่เจ้าแอบหนีไปเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างกรรมชั่วอย่างนั้นหรือแววตาเต็มไปด้วยความรักอย่างท่วมท้วนไม่คิดว่านางจะยอมทำเพื่อเขาเพียงนี้งื้อกากีพยักหน้าเบาๆแต่เจ้าจะต้องถูกลงทัณฑ์ยมบาลซี่เคร่งเครียดแต่อีกฝ่ายกลับยิ้มยั่วงั้นก็รีบลงทัณฑ์ข้าเลยสิข้าคิดถึงท่านจนรอไม่ไหวอยู่แล้วสิ้นคำนางก็เขย่งเท้าขึ้นจุมพิตลงที่ริมฝีปากของท่านยมบาลทันทีที่ริมฝีปากสัมผัสกันท่านยมบาลก็ไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป เขาบดจูบนางอย่างรุนแรงกระชับวงแขนสองข้างรักรอบร่างนางแน่นขึ้นอื้ออึกกากีอ่อนระทวยเคลิบเคลิ้มราวกับอยู่ในภวังค์เมื่อถูกเขาบดจูบอย่างร้อนแรงอารมณ์ปรารถนาซึ่งกันและกันปั่นๆอย่างรุนแรงหืมยมบาลค่อยๆเปลี่ยนเป็นละเอียดจูบอย่างนุ่มนวล เมื่อนางตวัดสองแขนโอบรอบคอเขาแล้วเบียดร่างนุ่มนิ่มแนบชิดแรงเสียดสีนั้นทำให้เขารู้สึกซาบซ่านปลาบปลาบเหมือนมีกระไฟฟ้าแล่นพล่านไปทั่วทั้งกายเขาจึงอุ้มนางจนตัวลอยพ้นพื้นใช้มือลูบไล้แผ่นหลัง กากีรู้สึกได้ถึงท่อนหอกลำใหญ่เมื่อครั้งอดีตมันเคยทำให้นางซาบซ่านตราตรึงใจ ท่านยมข้ารักท่าน นางกระซิบบอกรักเสียงพระสันวาบหวามมือแทรกเข้าไปในผมดกดำด้วยความทวินหาอย่างรุนแรงคำนั้นของนางทำเอาร่างยมบาลสั่นสะเทือนด้วยความพิศวาสเขาจึงอุ้มนางพาไปที่แท่นบัลลังก์วางนางลงแล้วปลดเปลื้องอาภรณ์นางกากีเองก็ดึงอาภรณ์ของท่านยมบาลออกอย่างรวดเร็ว เมื่อทั้งคู่ขจัดอาภรณ์ที่ออกไปให้หมดแล้วยมบาลก็มองนางด้วยสายตาวาบหวามร้อนระอุจากนั้นเขาก็ทาบเรือนกายบดเบียดแนบชิดกับนาง กากีส่งเสียงครางเบาๆเล็ดลอดผ่านริมฝีปากเมื่อนางแอ่นหลังขยับตัวเสียดสีไปมาก่อกระแสซาบซ่านกากีข้าจะลงทัณฑ์เจ้า เนื้อกายของเขาแทบลุกเป็นไฟแผงอกสะท้อนขึ้นลงหอบแรงนางทำให้เขาสูญเสียการควบคุมตนเองได้ทุกครั้งได้โปรดลงทัณฑ์ข้าเร็วๆสิเจ้ากะกากีสบตาเขาอย่างยั่วยวนกระหายอยากทันที่เขาจะมอบให้ท่านยมบาลสอดแขนใต้แผ่นหลังนางเขาใช้ทั้งมือและใช้ทั้งสายตาเล้าลมลูบเรือนกายนางทั่วทั้งตัว กากีเอ๋ยข้ารักเจ้าหลงเจ้ามากเช่นนี้จะหักใจลงทัณฑ์เจ้าได้อย่างไรความงามของนางตรึงตราในใจเขาจนสุดพรรณนาไม่มีสตรีใดเทียบนางได้อีกแล้วเขาพรมจูบไล่เรื่อยลงไปตามลาดไหล่ใน YouTube จะตัดฉากเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์มารีด ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างแม้กายจะอยู่นรกแต่กลับรู้สึกว่าล่องลอยบนสวงสวรรค์เรือนกายของทั้งคู่สอดประสานกันด้วยความพิศวาสแล้วจากนั้นทั้งสองก็หอบหายใจอย่างสิ้นเรี่ยวแรงกากีขยับกายใต้ร่างเขาสัมผัสผิวร้อนขึ้นเหงื่ออย่างสนิทสนม ข้ามีความสุขที่ได้อยู่กับท่านข้าจะอยู่ในนรกกับท่านตลอดไป นางเลือกที่จะตกนรกหมกไม่ดีกว่าอยู่บนวิมานสวรรค์ด้วยเหตุว่าหัวใจของนางอยู่ที่ใดจิตวิญญาณของนางก็จะอยู่ณที่นั่นดั่งคำสัญญารักที่มอบไว้แด่ท่านยมบาลทุกภพทุกชาตินานชั่วนิรันดร์ ยมบาลจุมพิตลงที่กลางหน้าผากนางดวงตาของนางฉ่ำเยิ้มทำเอาเขารักนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากเจ้าซุกซนนักข้าก็จะลงทัณฑ์เจ้าให้หายดื้อลงทัณฑ์เช่นใดเล่าเช่นนี้ไง สิ้นคำทั้งคู่ก็บรรเลงบทสวาทขึ้นอีกครั้งจบบริบูรณ์